ยิ้ม เยาะเย้ยกิเลสตัวเองนะ ไม่ใช่ไปเยาะเย้ยว่าเขาเป็นเปรตนะ แล้วท่านก็มีความเมตตากรุณาสมบูรณ์ นะช่วยได้ก็ช่วย แต่อย่านึกนะว่าช่วยได้ทุกตัว นะถ้าไม่มีบุพกรรมร่วมกันไม่ได้เป็นญาติเป็นมิตรกันมาก่อนอะไรเนี้ยมันช่วยกันไม่ได้จริงหรอกนะ งั้นเรา คุณงามความดีต้องทำด้วยตัวเองนะ จะรอให้คนอื่นมาอุทิศแล้วไม่ได้กินหรอก นะ แต่ว่าบุญนั้นมันไปตกอยู่ที่คนทำ นะถ้าเราไม่ใช่ญาติมิตรของเขาอะไรเนี่ยเขาทำบุญมาให้เราได้แต่มองตาปริบๆนะ รับไม่ได้ นะในคัมภีร์ก็มีเรื่องอย่างนี้ อย่างพระเจ้าพิมพิสาร คืนหนึ่งท่านทำวันหนึ่งท่านทำบุญนะ ทำบุญแล้วตกกลางคืนเนี่ยท่านได้ยินเสียงน่ากลัว นะท่านก็เลยไปถามพระพุทธเจ้าบอกนี่เสียงเปรต นะ พรรคพวกของท่านนะเคยทำบุญทำกรรมมาด้วยกัน แล้วพวกเนี้ย ตกระกรรมลำบากอยู่ในภพภูมิอย่างนี้นะผ่านพระพุทธเจ้ามาตั้งหลายองค์นะ ไม่ได้รับส่วนบุญเลยใครทำบุญให้ก็ไม่ได้รับนะ ให้พระเจ้าพิมพิสารทำบุญแล้วอุทิศเจาะจงให้คนพวกนี้ให้เปรตพวกนี้ นะ พิมพิสารท่านก็ทำบุญใหม่แล้วก็อุทิศให้พวกนี้ได้รับ แปลสภาพเป็นเทพไป ไม่อย่าประมาทนะมีความดีอะไรรีบทำไว้ มีโอกาสทำรีบทำเอาไว้อย่าไปรอให้คนอื่นอุทิศให้นะ โอกาสได้นี่ยากมากเลย นี่พูดออกไปนอกเรื่องละ นะ กลายเป็นเรื่องเปรตไปแล้วเนาะ ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อมีองค์หนึ่งนะ ชื่อหลวงปู่แผ่นทอง หลวงพ่อไม่ได้เรียนกรรมฐานกับท่านหรอกแต่ท่านเป็นพระกรรมวาจา เจ้าคุณโพนะวัดบูรพารามเนี่ยท่านเป็น อุปัชฌาย์พระอาจารย์ทองเนี่ยท่านเป็นกรรมวาจาจารย์ นะก็ถือว่า เป็นครูบาอาจารย์นะแล้วท่านก็เมตตาหลวงพ่อมากนะ มีอะไรท่านก็คอยช่วยเหลือเจือจุน นะ ท่านก็พูดออกมาประโยคนึงนะฟังแล้วอย่าตกใจนะ ท่านบอกเดี๋ยวนี้นะท่านดูนะพระกระทั่งในวัดกรรมฐานนะ กลายเป็นวัดบ้านไปหมดแล้ว ส่วนพระวัดบ้านกลายเป็นฆราวาสหมดแล้ว ส่วนฆราวาสกลายเป็นอะไรรู้ไหม กลายเป็นเปรตไปหมดแล้ว นะ นี่ไอ้เปรตอีเปรตอยู่ที่นี่เป็นอันมากเลย สังเกตนะใจเราโลภขึ้นเมื่อไหร่ก็เป็นเปรตเมื่อนั้นแล้ว แล้วใจเราโลภทั้งวันนะหิวความสุขหิวโน่นหิวนี่ตลอดเวลานะ นั่นคือใจของเปรตนะ เนี่ยหัดสังเกตตัวเองไป นี่หลวงปู่ดูลท่านสอนว่าอย่าส่งจิตออกนอกนะถ้าเราทำตรงนี้ได้นะจิตเราจะตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วศีลสมาธิปัญญาก็จะเกิดขึ้น นะ เพราะฉะนั้นจิตที่ตั้งมั่นหรือจิตที่ทำให้เกิดความรู้สึกตัว ภาวะแห่งความรู้ตัวภาวะที่รู้ตื่นเบิกบาน เป็นจุดสำคัญที่สุดในการเริ่มต้นปฏิบัติ อันนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกนะบอกว่า ท่านไม่เห็นธรรมะอะไร สำคัญเหมือนกับความรู้สึกตัวนะที่จะเป็นจุดตั้งต้นของการล้างกิเลส นะคือจะเป็นพระอรหันต์ได้ก็ต้องล้างกิเลสได้นะ โสดาก็ต้องล้างกิเลสเป็นลำดับไป แล้วท่านบอกท่านไม่เห็นอะไรสำคัญเท่ากับความรู้สึกตัวเลย มันน่าสงสารตรงที่ในโลกนี้แทบไม่มีคนรู้สึกตัว ในโลกมีแต่คนหลงคือคนที่ส่งจิตออกนอกไป นะ ส่งจิตออกนอกมีหลากหลายนะ หลงไปดูหลงไปฟังหลงไปคิดนะหลงไปรู้สัมผัสทางร่างกายหลงไป ทางใจนี่หลากหลายนะ หลงทางใจเช่นหลงไปคิด วันๆนะอยู่ในโลกของความคิดตลอดเลยไม่ค่อยรู้สึกตัวเลย อีกพวกหนึ่งที่หลงคือหลงไปเพ่ง ส่งจิตไปเพ่งนิ่งๆอยู่ที่อารมณ์กรรมฐานอันใดอันหนึ่ง ตรงนี้หลวงพ่อเห็นมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่หลวงพ่อยังไม่บวชนะ เวลาหลวงพ่อสอนเพื่อนๆนะหลวงพ่อก็สอนบอกเฮ้ยอย่าเผลอกับอย่าเพ่ง สองตัวนี้ร้ายกาจมากนะ เผลอก็คือหลงไปส่วนใหญ่หลงไปในความคิด รองลงมาคือหลงไปดูรองลงมาก็หลงไปฟังนะ ส่วนใหญ่คือหลงคิดคิดทั้งวัน เพราะงั้นต่อไปนี้ถ้าจิตหลงไปคิดให้รู้ทัน นะ คิดเรื่องอะไรไม่สำคัญ นะคิดมันจะคิดเรื่องอะไรไม่สำคัญไม่จำเป็นต้องรู้ แต่ให้รู้ว่ามันกำลังคิด ตัวนี้ตัวสำคัญนะ คิดเรื่องอะไรไม่สำคัญสำคัญที่รู้ว่ามันคิด นี่อีกตัวหนึ่งที่หลวงพ่อบอกเพื่อนๆเรื่อยว่าเฮ้ยอย่าเพ่ง อย่าเพ่ง การเพ่งก็คือการที่เราคอนเซนเทรตเราใส่ใจ จดจ่อลงไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็นิ่งอยู่ตรงนั้น นะบังคับจิตให้นิ่งอยู่ในอารมณ์มันเดียว อันนั้นก็ออกนอกเหมือนกันนะ อย่างเวลา เราจุดเทียนมาเล่มหนึ่งเราดูไฟเงี้ยเราจ้องอยู่ที่ไฟนะจิตเราไหลไปอยู่ที่ไฟ นะ หรือเรารู้ลมหายใจเนี่ยดูให้ดีนะจิตเรายังเคลื่อนไปที่ลมหายใจอยู่ นี่จิตออกนอกเรียบร้อยแล้วนะขนาดลมหายใจของตัวเองนะ นะ เนี่ยหลวงพ่อมองเห็นตั้งแต่ยังไม่ได้บวชเลยนะว่าโอ้ยในโลกนะหาคนรู้สึกตัวนะแทบไม่ได้เลย บางทีไปตามวัดนะเห็น ครูบาอาจารย์เนี่ยรู้ตื่นเบิกบานนะเข้าใจธรรมะอะไรต่ออะไร แต่ลูกศิษย์ที่แวดล้อมอยู่เนี่ยมันเพ่งลูกเดียวเลยนะมันยังไม่ได้ตื่นขึ้นมาอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นสังเกตดูคนที่ไม่ปฏิบัตินะ มันหลงลูกเดียว จิตออกนอกไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ออกไปเพียบเลย ส่วนคนปฏิบัติ มันไม่หลงไปอย่างนั้นมันหลงเพ่ง เพ่งก็คือการหลงอีกแบบหนึ่งนะ หลงแบบจงใจที่จะไป รู้อารมณ์อันนี้แล้วจิตก็ไหลไปจมอยู่ที่อารมณ์อันนี้เรียกว่าหลงเพ่ง เคยไปเดินดูตามวัดกรรมฐานนะเห็นก็ไม่เห็นมีคนปฏิบัติเลยในใจคิดอย่างนี้นะ บอกที่นี่ไม่เห็นมีคนปฏิบัตินะคนนั่งสมาธิเดินจงกรมกันเป็นร้อยๆคนนะ แต่ใจเรารู้เลยว่านี่ไม่ใช่ เพราะมันไม่มีผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสักคนหนึ่ง พวกหนึ่งก็นั่งคิดอะไรไปนะพวกหนึ่งก็เพ่งเอาเพ่งเอา นั่งใจหลวงพ่อนะไปดูเขาใจหลวงพ่อก็นึกปรามาสนะเฮ้ยที่นี่วัดนี้ไม่เห็นมีใครภาวนาเลย ตอนเช้าเข้าไปกราบครูบาอาจารย์ นะยังไม่ทันพูดอะไรเลยนะท่านเห็นหน้าหลวงพ่อท่านก็ยิ้มยิ้ม แล้วท่านก็พูดมาประโยค วัดนี้ไม่มีใครเขาปฏิบัติกันแล้วนะ หลวงพ่อฟังนะหู สะดุ้งเลยนะ ขณะนั้นที่เราไปดูชาวบ้านเขาเราก็ไม่ได้ปฏิบัติเหมือนกันเพราะงั้นตรงนั้นไม่มีใครปฏิบัติสักคนเลยนะเราเองชั่วเราไม่เห็นนะเราเห็นแต่คนอื่นชั่วเนี่ย นะมันสอนตัวเองได้เลยเนี่ยโอ้ มันย้อนเข้าตัวเองเลยนะ แต่ที่แน่นอนก็คือในโลกนี้หาคนรู้สึกตัวแทบไม่ได้เลย พระอริยะถึงขาดแคลน นะ งั้นเราต้องฝึก ทำอย่างไรเราจะรู้สึกตัวได้ นะวันนี้ไม่ต้องสอนเรื่องอื่นแล้วเอาเรื่องเดียวว่าทำยังไงจะรู้สึกตัวได้ นะขั้นแรกเลยนะจิตของเราเนี่ยมันจะวิ่งพล่าน ไปหาอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจตลอดเวลา ซึ่งมันวิ่งอุตลุดอย่างนั้นมันดูยาก นะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยทำในรูปแบบซะก่อน ทำกรรมฐานอันใดอันหนึ่งก็ได้ที่เราถนัด แล้วคอยรู้ทันจิตตนเองไว้ นะอย่างหลวงพ่อถนัดหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นะตอนเด็กๆหายใจเข้าพุทออกโธนะปรารถนาความสงบตอนนี้ไม่เอา หายใจเข้าพุทออกโธแล้วจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทัน จิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจรู้ทัน นะทำกรรมฐานแล้วรู้ทันจิตทันทีที่รู้ทันจิตจิตจะดีดตัวออกมาจากการเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่ง กลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอัตโนมัติ เห็นไหมเราทำจิตให้เป็นผู้รู้ไม่ได้ แต่เรารู้ทันจิตที่เป็นผู้หลงได้ นะเพราะงั้นเรามีสติรู้ทันเวลาจิตเราหลงนะจิตออกนอก หลงไปดูรู้ทันหลงไปฟังรู้ทันหลงไปคิดรู้ทัน แต่ถ้าตอนที่เราฝึกกรรมฐานเนี่ยหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานรู้ทันหลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันสิ่งที่ผิดมีสองอันเผลอกับเพ่ง นะ งั้นถ้าพวกที่เคยเรียนกับหลวงพ่อสมัยแรกๆจะได้ยินหลวงพ่อพูดอยู่เรื่อยๆไม่เผลอไม่เพ่ง นะตอนนั้นนะบอกไม่เผลอไม่เพ่งนะบางคนนะบางที่เขาได้ยินนะเขาหัวเราะอะไรบอกเอ๊ะปราโมทย์สอนอะไรอาจารย์ปราโมทย์นี่ใช้ไม่ได้อะ ทำไมไม่สอนพุทโธนะ บอกโอ้ก็เห็นพุทโธกันทั้งแผ่นดินนะแต่พุทโธแล้วก็ไปเผลอไปบ้างเผลอไปพุทโธ หรือไม่ก็ไปเพ่งเอาพุทโธเขาก็มี นะ รู้ลมหายใจก็เผลอไปคิดเรื่องลมหายใจก็มีนะไปคิดเรื่องอื่นก็มี คิดเรื่องลมหายใจเช่นตอนนี้หายใจเข้าตอนนี้หายใจออกหายใจเข้าหายใจออกอะไรนะ ลองทำดูสิคิดไหม รู้ลมหายใจสิคิดไหม เห็นไหมไปไม่รอดอ่ะ นะมันหลงอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเลยไม่ได้ไปสอนว่าให้ทำสมาธินิ่งๆนะอะไรเงี้ย หลวงพ่อสอน เนื้อในของสมาธิ เนื้อในที่แท้จริงของสมาธิชนิดตั้งมั่นที่เราจะใช้เดินปัญญาเนี่ย จิตไม่เผลอแล้วก็จิตไม่ไปเพ่ง เผลอคือลืมอารมณ์กรรมฐานเพ่งคือไปจ้องอยู่ที่อารมณ์กรรมฐาน นะ เราแค่รู้สึกถึงความมีอยู่ของอารมณ์กรรมฐาน อย่างถ้าหลวงพ่อจะทำอานาปานสติเนี่ยหลวงพ่อรู้สึกร่างกายมันหายใจอยู่หลวงพ่อรู้สึกแค่นี้เอง สงบหรือไม่สงบไม่สำคัญถ้าอยากสงบจะไม่สงบนะถ้าไม่ได้อยากสงบสงบเลยนะ เนี่ยมันของง่ายๆนะแต่กว่าจะง่ายก็ยากก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกให้เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาก่อนนะ ความรู้สึกตัวนั้นก็คือสภาวะที่จิตของเราตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน วิธีที่เราจะได้จิตชนิดนี้คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง อย่าน้อมไปหาความสงบ นะ แต่ถ้าต้องการความสงบก็ทำให้สงบนะ อันนี้จะสอนเรื่องสมาธิชนิดตั้งมั่นรู้ตื่นเบิกบาน นะก็เราทำสมาธิทำกรรมฐานไป แทนที่เราจะคอยสนใจอารมณ์กรรมฐานเนี่ยให้เราแค่รู้ทันจิตตนเองไว้ นะ อย่างเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตหนีไปคิดรู้ทัน หายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตไปเพ่งลมหายใจรู้ทัน หรือเมื่อก่อนพระอาจารย์นะเห็นไหวๆในกลางอกเนี้ย นะ แล้วโดนหลวงพ่อก็แหย่เข้านะ แล้วจิตพระอาจารย์หลงไปคิดพระอาจารย์ก็มองเห็นจิตไหลลงไปจะไปเพ่งไหวๆพระอาจารย์ก็เห็นพระอาจารย์ก็เลยภาวนาเป็นขึ้นมาจิตตื่นขึ้นมาตอนนั้นนะตั้งแต่เป็นโยมอ่ะพอมาภาวนาไม่ใช้เวลาไม่เยอะละ พอมีจิตที่ตั้งมั่นจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว การเจริญปัญญาจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ถ้าไม่มีจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะที่เราว่าเจริญปัญญานั้นมันเป็นแค่ความคิดเท่านั้นเอง นะเพราะจิตไม่สามารถเป็นผู้รู้ได้ ถ้าไปดูให้ดีในสติปัฏฐานสูตรนะ ท่านไม่มีคำว่าคิดนะ ท่านมีแต่คำว่าเห็นคำว่าเห็นคือคำว่ารู้คำว่าเห็นนะคำเดียวกันนะความหมายเดียวกัน หายใจออกนะก็รู้หายใจเข้าก็รู้ ร่างกายยืนอยู่ก็รู้ชัดว่ายืนอยู่นะร่างกายนั่งก็รู้ชัดว่านั่ง ร่างกายเคลื่อนไหวก็รู้ว่าเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งก็รู้ว่าหยุดนิ่ง นะจิตมีความสุขก็รู้ว่ามีความสุขจิตมีความทุกข์ก็รู้ว่ามีความทุกข์นะ จิตโกรธรู้ว่าโกรธจิตไม่โกรธรู้ว่าไม่โกรธเนี่ยจิตโลภรู้ว่าไม่โลภจิตโลภรู้ว่าโลภจิตไม่โลภรู้ว่าไม่โลภเห็นไหมมันมีคำว่ารู้ ไม่มีคำว่าคิดไม่มีคำว่าเพ่งนะ ให้รู้เอา นี่ทำไมเขารู้กันเต็มบ้านเต็มเมืองบอกทำสติปัฏฐานนะแล้วมันไม่ได้ผล เพราะมันรู้ไม่เป็นมันรู้ไม่จริง นะทำไมถึงรู้ไม่จริงเพราะไม่มีจิตที่เป็นผู้รู้นะไม่มีจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมันมีแต่จิตผู้หลงกับจิตผู้คิดกับจิตผู้เพ่งมันมีอยู่แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นการที่จะฝึกให้จิตเราตื่นขึ้นมาเป็นผู้รู้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ ตรงนี้ หลวงพ่อลองทบทวนอดีตดูนะ สิ่งที่ยากที่สุดของการปฏิบัติเนี่ย คือความตื่นขึ้นมา คือจิตที่ตื่นขึ้นมา ตัวนี้ยากที่สุดเลย เพราะถ้าจิตเราตื่นได้นะเรามีสติรู้ทันแล้วจิตเราตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเนี่ย ศีลอัตโนมัติก็จะเกิดสมาธิอัตโนมัติก็จะเกิดปัญญาก็จะเกิดก็จะเห็นนะทุกอย่างเกิดแล้วดับทุกอย่างเกิดแล้วดับ สุดท้ายก็กลายเป็นปัญญาอัตโนมัติ ไม่ว่าอะไรเกิดนะจิตมันรู้เลยว่าเดี๋ยวก็ดับ เนี่ย มันมาจากจุดเริ่มต้นคือความรู้สึกตัว หรือความตื่นนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนบอกว่า ท่านไม่เห็นธรรมะใดสำคัญเหมือนกับความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวเนี้ย สำคัญในแง่ที่ว่าเป็นจุดตั้งต้น ของการที่จะล้างกิเลส นะ เพราะฉะนั้นพวกเราต่อไปนี้ เลิกเป็นพวกหลงสักทีนะ หัดรู้สึกตัว ทุกวันทำในรูปแบบ ทำกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดสักอย่างหนึ่งต้องทำนะ ถ้าอยากได้มรรคผลในชีวิตนี้ต้องทำในรูปแบบ เวลาทำในรูปแบบนะเราจะลดอายตนะลง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะมันเวลาทำในรูปแบบเหลือใจเนี่ยเป็นตัวหลักกับร่างกายนะเหลือกายกับใจอย่างเงี้ย เป็นตัวหลักเนี่ย นะตาเราก็ไม่ได้เที่ยวแส่สายไปดูอะไรเราอยู่กับที่ใช่ไหมหูเราก็ไม่แส่สายไปฟังจมูกก็ไม่เที่ยวไปดมอะไร แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้ไปกินอะไร เนี่ยมันลดอายตนะลงไปเหลือกายกับใจ งั้นเวลาทำในรูปแบบนั้นเหลือแต่กายกับใจแล้วมีสติรู้กายไปมีสติรู้ใจตัวเองไปนะถ้าจิตเราไหลลงไปในกายรู้ทันจิตลืมกายไปรู้ทัน นะถ้าจะดู นามธรรมจิตนี้ไปคิดรู้ทันจิตไปเพ่งนามธรรมอยู่รู้ทันอย่างเพ่งความว่างๆอะไรเงี้ย นะเพ่งจิตที่ว่างๆอะไรเงี้ยคอยรู้ทันจิตไว้ นะทำกรรมฐานไป นะแล้วก็รู้ทันจิตตัวเองเวลาทำในรูปแบบมันก็มีกายกับใจนะมันก็ลดอายตนะลงไปสี่อันมันก็ดูง่ายหน่อย พอเราชำนิชำนาญนะจิตไหลรู้จิตไหลรู้ ไหลไปคิดก็รู้ไหลไปเพ่งก็รู้ชำนิชำนาญนะ เราพร้อมที่จะลงสนามรบจริงแล้ว สนามรบจริงของผู้ปฏิบัติก็คือชีวิตจริงๆของเราตอนนี้แหละ นะชีวิตจริงของเราเดี๋ยวนี้แหละ ในชีวิตจริงเราใช้อายตนะหกอัน สลับกันไปเรื่อยๆทีละอันนะ ไม่ใช่ทีละหกอันหรอก นะเดี๋ยวตาก็เห็นรูปเดี๋ยวหูก็ได้ยินเสียงเดี๋ยวจมูกก็ได้กลิ่นเดี๋ยวลิ้นกระทบรสเดี๋ยวกายรู้สัมผัสนะเดี๋ยวใจไปคิดเดี๋ยวใจไปเพ่งอะไรเงี้ย นะสารพัด ถ้าเราเคยมีสติรู้ทันใจของตัวเองไว้โดยการซ้อมในรูปแบบใช่ไหม ใจไปเพ่งร่างกายรู้ใจลืมร่างกายรู้ใจไปเพ่ง นามธรรมเช่นเพ่งความรู้สึกสุขเนี่ยก็รู้นะใจลืมนามธรรมลืมตัวเองก็รู้ ฝึกตัวนี้ชำนาญนะ เวลาอยู่ในชีวิตจริงนะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะ เราหลงไปที่อารมณ์กรรมฐานและอารมณ์ที่เราเห็นนะนะเราสัมผัสนะ จิตมันหลงไปดูก็รู้จิตมันหลงไปฟังก็รู้หรือจิตมันหลงไปคิดก็รู้นะ เนี่ยฝึกอย่างนี้นะ ถ้าเราสามารถฝึกมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย มรรคผลนิพพานไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัยแล้ว หลวงปู่มั่นท่านเคยสอนอันนี้หลวงปู่สุวัตท่านสอนหลวงพ่อมาอีกตอน หลวงพ่อไม่ทันหลวงปู่มั่น นะแต่ว่าหลวงปู่สุวัตเนี่ยไปเรียนกับหลวงปู่มั่นท่านสอนบอกว่า ทำสมาธิมากเนิ่นช้า สมาธิที่เนิ่นช้าคือสมาธิที่สงบอยู่เฉยๆทำสมาธิมากเนิ่นช้า คิดพิจารณามากฟุ้งซ่าน หัวใจสำคัญของการปฏิบัติคือการมีสติในชีวิตประจำวัน นะครูบาอาจารย์สอนแต่คนทำไม่ได้เพราะอะไร มันไม่มีจิตที่ตั้งมั่นพอ นะมีจิตแต่ผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งมีจิตแต่ผู้เพ่ง นะเพราะงั้น ฝึกให้รู้สึกตัวนะ พอรู้สึกตัวเป็นโดยการทำกรรมฐานนะจิตไหลไป หาอารมณ์กรรมฐานก็รู้จิตหนีไปที่อื่นก็รู้แล้วมาอยู่ในชีวิตจริงเนี่ย ตาเห็นรูปจิตเราเป็นยังไงจิตเราหลงไปดูรูปรู้ทัน นะถ้าจิตไม่หลงไปดูรูปมันก็ย้อนมาเห็นนะว่าจิตตอนนี้มีความสุขตอนนี้มีความทุกข์ตอนนี้มีกุศลตอนนี้มีอกุศล นะหูได้ยินเสียงถ้าหลงก็ไปฟังเสียง นะถ้ามีสติก็เห็นเลย จิตที่ไปฟังเสียงนะเดี๋ยวก็สุขบางทีก็สุขบางทีก็ทุกข์บางทีก็เฉยเฉยทีก็เป็นกุศลบางทีก็เป็นอกุศล แล้วต่อไปพอเราเห็นทีๆนะ กระทบไปเรื่อยๆแล้วเรารู้ทันที่จิตเราไปเรื่อยๆต่อไปจิตจะเกิดปัญญารวบยอดนะจิตจะสรุปได้เอง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดดับเป็นธรรมดา สุขเกิดระดับทุกข์เกิดระดับดีเกิดระดับโลภโกรธหลงเกิดระดับนะทีแรกก็เห็นแบบนี้เห็นทีละอันทีละอันต่อไปปัญญารวบยอดมันเกิดนะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งแค่ everything ก็ได้ทุกอย่างที่มันเกิดนะ นะทุกสิ่งที่มันเกิดนะล้วนแต่ดับทั้งสิ้น ถ้าเราเห็นตรงนี้นั่นคือภูมิจิตภูมิธรรมของพระโสดาบันนะ เราจะรู้ว่าไอ้ที่เราคิดว่ามีตัวเราตัวเราไม่มีหรอก มีแต่ขันธ์ห้าซึ่งไม่ใช่ตัวเรา ขันธ์ห้าที่ทำหน้าที่ของแต่ละตัวของมันไปนะอย่างเวทนาเนี่ยมันก็ทำหน้าที่รู้สุขรู้ทุกข์ของมันไปนะมีสุขมีทุกข์ไปสัญญามันก็ทำหน้าที่จำได้หมายรู้ไปสังขารมันก็ปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วไปจิตก็ทำหน้าที่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไป ไม่มีตัวเราตรงไหนเลย นะ เอาละวันนี้เทศให้ฟังแค่นี้พอละ สรุปได้ไหมวันนี้สอนให้ทำอะไร รู้สึกตัว นะ รู้สึกตัวนะถ้าทิ้งตัวนี้อย่ามาคุยเลยว่าจะเดินปัญญาแค่รู้สึกตัวยังทำไม่ได้เลย แล้วมันจะไปเจริญปัญญาคือเห็นความจริงของกายของใจได้ไงเพราะมันลืมกายลืมใจไปแล้ว หรือมันไปเพ่งกายเพ่งใจนิ่งๆอยู่แล้วปัญญาไม่เกิดหรอกนะ ขอหยุดพัก ดื่มน้ำก่อนหัวใจจะวาย แก่แล้วพูดเร็วๆเหนื่อย เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง ภาวนาในรูปแบบนั่งสมาธิและเดินจงกรมทุกวัน ในชีวิตประจำวันรู้สึกร่างกายที่เคลื่อนไหว รู้สึกจิตที่เปลี่ยนไปเวลามองผู้คน เวลาได้ยินเสียงและคิดเรื่องต่างๆ รู้ตัวว่าจิตเห็นสภาวะต่างๆ ด้วยจิตที่บังคับ
ด้วย
หากนั่งนิ่งๆ
เดี๋ยวด้วยจิตอะไรนะ รู้สภาวะ
รู้ตัวว่าจิตเห็นสภาวะต่างๆ ด้วยจิตที่บังคับ
เออถูก
หากนั่งนิ่งๆ จิตจะรวบ
อืม
เห็นความหนักที่ศีรษะ
อืม
แต่เห็นความหนักที่กลางอกได้น้อย
อืม
จิตยังถลำไปดูความไหวกลางอกบ่อยๆ ในเวลานั่งพักจากการเดินหรือเวลานอน รู้สึกตัวว่าสมาธิผิด ขอคำแนะนำจากหลวงพ่อด้วยครับ
มีเมียหรือยัง ไปช่วยเมียทำงานบ้าน นั่นแหละยอดกรรมฐานเลยล่ะ ใช่ไหมกวาดบ้านถูบ้าน นะทำงานซักผ้าตากผ้าอะไรเนี่ยทำไป นะ รวมการปฏิบัติเนี่ยเข้ากับชีวิตจริงให้ได้ นะถ้าเราจงใจทำใน รูปแบบอย่างนี้มันจะเพ่ง นะมันจะเพ่งแก้ยาก ไปหางานทำไปช่วยเมียทำงานไป แล้วเราจะเห็นทั้งกายทั้งใจนะร่างกายเราทำงานใจเราโมโหไปอะไรเงี้ยมันบ่นอยู่เรื่อยเลยมันใช้ตลอดอะไรเงี้ยนะเออเนี่ยมันจะเห็นนะกระทบอารมณ์อย่างเนี้ยดี มีลูกไหม โอ้ยัง ยังเห็นทุกข์ไม่พอตกนรกไม่พอ <laughs> ไปใช้ชีวิตจริงๆอ่ะภาวนานะ ภาวนาให้ได้ อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วใจไปเพ่งอ่ะจะแก้ยังไงแก้ยากไปแก้มันทำไมอ่ะก็อย่าไปเพ่งมันสิ ไม่ทำเหตุมันแล้วไม่ต้องมาแก้ผลมัน นะแก้ไม่ได้หรอก นะเคลื่อนไหวรู้สึกเคลื่อนไหวรู้สึกไหม นะ